สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์ปริศนาปมไหมใน EP ที่ 12 เป็นตอนอวสานเป็นจุดจบของซีรีส์ในเรื่องนี้แล้วนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมได้ครบทุกๆตอน ผ่านทางโมโนแม็กปริศนาปมไหมใน EP ที่ 12 เรื่องราวตัดมาตอนที่ฟ้าได้จับตัวด็อกเตอร์ชลธรมามัดเอาไว้หลังจากนั้นที่เขานั้นฟื้นขึ้นมา เขาก็งงเป็นอย่างมากว่าเขามาอยู่ในสภาพนี้ได้ยังไง จนทำให้เขาได้รู้ว่าฟ้าคือฆาตกรไหมพรมที่ตำรวจยังตามจับไม่ได้ ซึ่งชลธรก็พยายามบอกให้ฟ้านั้นปล่อย แต่ฟ้าก็บอกว่าคิดว่าจะได้ฟังคำที่มันมีอะไรมากกว่านี้ด็อกเตอร์ได้ขู่ฟ้าไปว่าให้ปล่อยเข้าไป ไม่รู้หรือว่าเขาเป็นใคร ถ้าเกิดว่าเขาตายฟ้าไม่รอดแน่ ฟ้าจึงบอกว่าตำรวจจะทำอะไรเธอได้ ขนาดเธอฆ่ามาเป็น10ศพตำรวจยังจับเธอไม่ได้เลย ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าฟ้าต้องการอะไรจากเขากันแน่ ฟ้าจึงบอกว่าเดี๋ยวก็รู้ และเธอก็ได้ไปพาแอนนาแม่ของเธอที่ถูกจับมัดอยู่ เพื่อต้องการจะไม่ให้เจอกับชลธรและบอกว่าแม่จะได้เข้าไปจัดการกับสัตว์นรกนั้นแล้ว แต่ว่าแม่ต้องฟังฉัน ห้ามทำอะไรมันก่อนเด็ดขาด หลังจากนั้นฟ้าก็ได้พาแอนนาเข้ามา เมื่อด็อกเตอร์ได้เจอกับแอนนา เรื่องราวจึงย้อนไปในตอนนั้นด็อกเตอร์กำลังเมามายเพราะเสียใจในตอนที่คนรักถูกฆาตกรต่อเนื่องสังหารจนเสียชีวิตไป วันนั้นแอนนาเข้ามาดูแลด็อกเตอร์ แต่ด็อกเตอร์ก็พยายามบอกให้ไปเอาเหล้ามาให้เขากินอีก ขณะนั้นเองพี่ทักษ์ผู้ช่วยของด็อกเตอร์ก็ได้เข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น แอนนาจึงบอกว่าด็อกเตอร์ต้องการดื่มอีก ซึ่งพิทักษ์ก็บอกว่าก็ให้ท่านดื่มไป แล้วก็ให้แอนนาคอยดูแลท่านด้วย เพราะว่าแม่บ้านก็ลากลับหมด ส่วนตัวของเขาก็เฝ้าด็อกเตอร์มาหลายคืนแล้ว เขาขอกลับไปนอนบ้านให้เต็มอิ่ม ซึ่งด็อกเตอร์ก็บอกให้ไปหยิบเหล้ามา พิทักษ์จึงเดินไปหยิบขวดเหล้ามาแล้วก็มารินให้กับท่าน หลังจากนั้นพิทักษ์ก็บอกกับแอนนาไปว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ก็อยู่ดูแลท่านไปนั่นแหละ แม้ว่าแอนนาจะขอกลับบ้านเพราะเธอกลัวพ่อแม่จะเป็นห่วง แต่พิทักษ์ก็บอกไปว่าเดี๋ยวด็อกเตอร์เมาด็อกเตอร์ก็หลับไปเอง และแอนนาก็ไปนอนในห้องรับแขก เช้าวันต่อมาเดี๋ยวเขาก็กลับมาเปลี่ยน และแอนนาก็กลับบ้านได้ หลังจากนั้นแอนนาก็เลยมาเช็ดตัวให้กับด็อกเตอร์ แต่จู่ๆด็อกเตอร์ก็มีอาการเพ้อถึงภรรยาของเขาที่เสียไป และเขาก็โผล่เข้ามากอดแอนนา ซึ่งแอนนาก็พยายามขัดขืน แต่ก็ถูกด็อกเตอร์ทำร้าย หลังจากนั้นเขาก็ลงมือสบาเดเฮเธออย่างเมามัน เรื่องราวตัดมาณปัจจุบัน เมื่อแอนนาได้เห็นด็อกเตอร์ เธอก็กลัวเป็นอย่างมาก แล้วก็จะพุ่งเข้ามาทำร้ายด็อกเตอร์ แต่ว่าฟ้าก็ห้ามไว้ และบอกแล้วไง ว่าอยากเข้าไปทำอะไรมันก่อนฟ้าขอลงมือก่อนซึ่งด็อกเตอร์ก็ถามว่าแอนนายังไม่ตายอีกเหรอและทำไมแอนนาถึงมีสภาพเป็นแบบนี้ฟ้าจึงบอกว่าก็หลังจากที่ด็อกเตอร์มากระทำย่ำยีแม่ของเธอเธอก็มีอาการเป็นบ้าส่วนตัวของฟ้าก็คือผลผลิตจากความชั่วของด็อกเตอร์ยังไงล่ะซึ่งด็อกเตอร์ก็ตกใจเป็นอย่างมากเมื่อรู้ว่าฟ้าคือลูกของเขาหลังจากนั้นฟ้าก็ได้หยิบเข็มฉีดยาขึ้นมาซึ่งฟ้าก็บอกว่าตอนแรกเธอก็ไม่รู้ว่าใครคือสัตว์นรกคนนั้นเธอพยายามถามยายแต่ยายก็ไม่ยอมบอกเพราะยายนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งขณะนั้นเองแอนนาที่กำลังดูข่าวดร.ชลธรกำลังแถลงข่าวเธอก็มีอาการคลุ้มคลั่งและบอกว่าด็อกเตอร์คือสัตว์นรกที่ทำให้เธอต้องมีสภาพเป็นแบบนี้มันกระทำย่ำยีเธอจนทำให้ฟ้าได้รู้ว่าด็อกเตอร์คือคนที่ทำกับแม่ของเธอให้เป็นแบบนี้ตัดมาณปัจจุบันฟ้าได้ฉีดยาให้กับด็อกเตอร์ด็อกเตอร์จึงบอกไปว่าอย่าทำแบบนี้เลยเขานั้นขอโทษไม่ใช่ว่าเขาจะไม่รับผิดชอบตอนนั้นเขาพยายามตามหาที่อยู่ของแอนนาแล้วแต่ก็ตามไม่เจอแต่ว่าฟ้าก็บอกไปว่าคนอย่างด็อกเตอร์น่ะเหรอจะตามหาคนคนหนึ่งมันง่ายนิดเดียวซึ่งเธอก็หาว่าด็อกเตอร์พูดเอาความดีเข้าตัวเองเท่านั้นและเขาก็เรียกแทนตัวเองว่าพ่อแต่ว่าฟ้าก็บอกว่าด็อกเตอร์ไม่มีสิทธิ์มาเรียกตัวเองว่าพ่อแบบนี้หรืออยากให้เธอนั้นเรียกว่าพ่อได้สิคะคุณพ่อขณะนั้นเองสกายเธอก็เชื่อมจิตหาฟ้าได้และเธอก็เอ่ยออกมาว่าคุณพ่อคุณแฝดของสกายกำลังจะฆ่าคุณพ่อแต่ว่าทุกคนก็พยายามห้ามสู่ขวัญได้บอกกับสกายไปว่าแต่สกายไม่มีพ่อนะสกายจึงบอกว่ามีสิคุณแฝดกำลังจะฆ่าคุณพ่อหมออันจึงมาบอกกับสู่ขวัญไปว่าถ้าเกิดว่าดร.ชลธรเป็นพ่อของสกายจริงๆเราจะปล่อยให้ฟ้าทำร้ายพ่อของตัวเองไม่ได้ตัดกลับมาที่ฟ้าตอนนี้เธอได้จัดการกับด็อกเตอร์เพราะอยากจะรู้ว่าการที่ด็อกเตอร์ออกกฎหมายควบคุมยีฆาตกรด็อกเตอร์คิดอะไรอยู่เธออยากจะรู้จริงๆว่ามันสมองของด็อกเตอร์เป็นอย่างไรบ้างมันทำให้เธอไม่สามารถจะเรียนหมอได้วันนี้เธอเลยอยากจะให้ด็อกเตอร์มาทดลองเป็นหุ่นให้กับเธอหน่อยหลังจากนั้นเธอก็หยิบเลื่อยไฟฟ้าขึ้นมาซึ่งด็อกเตอร์ก็พยายามขอร้องว่าให้ปล่อยเขาไปเถอะเขาจะรับผิดชอบด้วยการพาแอนนาไปรักษาและจะส่งให้ฟ้าไปเรียนหมออย่างที่เธอต้องการซึ่งฟ้าก็บอกว่าใช้อำนาจในทางที่ไม่ชอบดีแล้วที่ด็อกเตอร์นั้นไม่ได้เป็นนายกประเทศเราจะได้ไม่ต้องมีนายกนิสัยแบบด็อกเตอร์ขณะนั้นเองจู่ๆสารวัตรก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็เอาปืนมาจ่อบอกให้ฟ้านั้นหยุดฟ้าจึงหยุดแบบไม่มีอะไรกั้นและตัวของเธอก็บอกว่ากล้ายิงน้องสาวตัวเองเหรอขณะนั้นเองสกายก็ได้ถูกพาตัวมาที่นี่เพราะเธอต้องการมาเจอกับฟ้าสารวัตรจึงบอกให้ฟ้านั้นค่อยๆคุยกันดีกว่าอย่าทำแบบนี้เลยใครที่ผิดก็ให้ใช้กฎหมายว่าไปตามผิดแต่ฟ้าก็บอกว่ากฎหมายมันใช้สำหรับคนรวยเท่านั้นขณะนั้นเองสกายก็เข้ามาและบอกว่าให้ฟ้านั้นหยุดได้ไหม อย่าทำอะไรคุณพ่อเลยซึ่งตัวของแอนนาก็งงว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครทำไมหน้าตาเหมือนฟ้าแต่ว่าสกายก็เรียกเธอว่าแม่แอนนาจึงได้รู้ว่าลูกของเธออีกคนหนึ่งยังมีชีวิตอยู่ฟ้าจึงเล่าให้กับสกายได้ฟังว่าที่เราทั้งสองคนนั้นเกิดมาก็เป็นเพราะว่าด็อกเตอร์จุลธรทำไม่ดีไม่ร้ายแอนนาจนทำให้พวกเรานั้นเกิดมาแม่ไม่ได้อยากให้พวกเรานั้นเกิดมาเลยด้วยซ้ำและอย่างนี้อยากจะให้เธอไว้ชีวิตด็อกเตอร์อีกเหรอสกายก็บอกว่าอยากจะให้ไว้ชีวิตอยู่เหมือนเดิมเพราะไม่อยากให้ฟ้าทำผิดไปมากกว่านี้ซึ่งด็อกเตอร์แม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ว่าเขาก็พยายามเอื้อมมือไปหยิบปืนที่ซ่อนเอาไว้แล้วก็ยิงใส่ฟ้าจนเธอนั้นล้มไปสารวัตรจึงเข้ามารับร่างของฟ้าไว้แอนนาพยายามแกะเชือกที่ฟ้านั้นผูกเอาไว้ออกและเธอก็พุ่งเข้ามาทำร้ายด็อกเตอร์จนได้รับบาดเจ็บสาหัสไปมากกว่าเดิมและเรื่องราวก็ตัดไปในวันที่สกายและทุกๆคนมาช่วยกันเปิดประตูบ้านที่ขังยายดวงเมื่อยายดวงได้เห็นสกายเธอเข้าไปกอดและเรียกสกายว่าฟ้าแต่สกายก็บอกว่าเธอชื่อสกายจนทำให้ยายดวงได้รู้ว่าสกายคือแฝดพี่ของฟ้านั่นเองเธอจึงเข้าไปกอดและบอกว่าขอโทษตัดมาที่ด็อกเตอร์ชลธรซึ่งตอนนี้เขาก็ยังมีชีวิตอยู่แต่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งเขาก็ต้องได้รับผิดในสิ่งที่เขานั้นเคยทำเอาไว้ส่วนฟ้าก็ยังมีชีวิตอยู่และก็รอฟื้นตัวซึ่งทุกคนนั้นก็มาเยี่ยมฟ้าและก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น3 เดือนผ่านไปตอนนี้แอนนาได้เข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลแล้วและอาการของเธอก็ดีขึ้นเรื่อยๆสกายก็คอยมาดูแลแม่ของเธอยายดวงได้มาขอบคุณสู่ขวัญแม่ของสกายที่เป็นธุระพาแอนนามารักษาแบบนี้จนทำให้อาการของเธอนั้นดีขึ้นแต่ว่าสู่ขวัญก็บอกไปว่าไม่เป็นไรเธอยินดีทำให้ซึ่งยายดวงก็ร้องไห้ออกมาและก็ขอบคุณที่สู่ขวัญดีกับเธอแบบนี้ตัดไปที่จ่าหมูซึ่งเขาก็มาลอยอังคารกระดูกของครูรพีและขอโทษที่เขานั้นดูแลครูรพีได้ไม่ดีพอขณะนั้นโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นซึ่งสารวัตรก็โทรมาตามบอกว่ามีเหตุด่วนแต่เมื่อเขาเข้ามาในออฟฟิศก็เจอว่าทุกคนนั้นมาเลี้ยงฉลองวันนี้เป็นวันเกิดของจ่าหมูซึ่งหมออันก็บอกไปว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มันจะเกิดขึ้นมาแต่ณปัจจุบันนี้พวกเขาได้ปิดคดีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทุกคนก็มาดื่มฉลองกันโดยที่บอร์ดที่ด้านหลังของสารวัตรก็ไม่มีรูปของเหยื่อรายต่างๆอีกต่อไปตัดมาในวันที่สารวัตรพาสกายมาเยี่ยมฟ้าที่เรือนจำแต่ว่าฟ้าก็ไม่อยากจะออกมาเจอสกายจึงจะขอเขียนจดหมายส่งไปให้กับฟ้า ซึ่งขณะนั้นเองฟ้าที่เธอกำลังทานข้าวอยู่ในเรือนจำเธอก็เห็นข่าวการแถลงข่าวของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ซึ่งเขาก็มาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องและเขาก็ได้พิจารณาและหยิบยกเอาทฤษฎีจากทางต่างประเทศเกี่ยวกับการพิสูจน์ยีนฆาตกรบางคนที่มียีนฆาตกรก็ไม่ได้เป็นฆาตกรเสมอไปส่วนคนที่เป็นฆาตกรก็ไม่จำเป็นต้องมียีนฆาตกรก็ได้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นล้วนแต่ถูกปลูกฝังมาจากการเลี้ยงดูจากสถาบันครอบครัวทั้งนั้นตัวของนายกจึงได้บอกว่าเขาและทุกคนในสภาได้ลงมติยกเลิกกฎหมายควบคุมยีนฆาตกรและให้ทุกคนที่มียีนฆาตกรได้สามารถเรียนหรือทำงานที่ตัวเองนั้นต้องการได้ซึ่งทุกคนในเรือนจำนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมากรวมถึงตัวของฟ้าด้วยและฟ้าก็หันไปมองที่น้ำยาล้างห้องน้ำและเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ไอ้ดวงเธอมาที่ห้องเก็บศพซึ่งฟ้าเธอได้เสียชีวิตไปแล้วยายดวงจึงถามว่าทำไมฟ้าถึงทำแบบนี้และเธอก็ร้องห่มร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจเพราะเธอก็รักฟ้าเหมือนกันแม้ว่าเธอจะไม่ค่อยทำดีกับฟ้าก็ตามซึ่งสกายก็เสียใจเป็นอย่างมากที่เธอได้สูญเสียน้องสาวของเธอไปตัดมาที่หมออันที่วันนี้มีผู้เสียชีวิตคนใหม่มาให้เธอผ่าชันสูตรแต่ว่ามาร์คไม่ได้มาทำงานเธอจึงถามนางพยาบาลคนนี้ไปว่ามาร์คไปไหนซึ่งพยาบาลก็บอกว่ามาร์คบอกว่ามีธุระจะไปหาสาวหมออันเธอก็โกรธมากที่มาร์คเอาเวลางานไปจีบสาวแบบนี้หลังจากนั้นหมออันก็เริ่มอัดวิดีโอด้วยตัวเองแล้วก็บอกว่าเธอกำลังจะผ่าชันสูตรศพที่ได้มาใหม่แต่เมื่อเธอไปเปิดถุงศพนั่นกลับเป็นมาร์คที่อยู่ในถุงและเขาก็มาพร้อมกับดอกไม้เพื่อจะมาทวงคำตอบจากหมออันว่าหมออันนั้นคิดเหมือนกับเขาหรือเปล่าความรู้สึกดีๆที่เขานั้นมีให้กับหมออันหมออันรู้สึกแบบเดียวกันไหมซึ่งหมออันก็ตอบไปว่าอืมแบบสั้นๆแล้วก็ยิ้มเขินตัดมาที่สกายและสารวัตรซึ่งสารวัตรได้พาสกายมาที่สวนสาธารณะสกายได้บอกว่าเธอชอบท้องฟ้าเพราะว่าชื่อของเธอก็มีความหมายว่าท้องฟ้าเช่นเดียวกันสารวัตรได้หยิบกระดาษใบหนึ่งมาให้สกายช่วยไขปริศนาเมื่อสกายได้ดูจึงบอกว่ามันไม่มีปริศนาอะไรเลยนี่แต่ว่าสารวัตรก็ให้สกายนั้นดูดีๆเมื่อสกายพับกระดาษนั้นลงจึงได้เห็นชื่อของสารวัตรและมีคำตรงกลางว่า I love you Run I love you สกายสกายจึงบอกไปว่าสารวัตรตลกแต่ก็น่ารักสารวัตรจึงถามสกายไปว่าสกายรู้จักคำว่าแฟนไหมสกายจะมาเป็นแฟนกับเขาได้ไหมซึ่งสกายก็ไม่ได้ตอบแต่เอามือของเธอไปจับมือของสารวัตรแทนเรื่องราวตัดไปที่ผู้ช่วยของด็อกเตอร์ที่ตอนนี้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งในตำแหน่งของด็อกเตอร์ชลธรแล้วเรียบร้อยเขาได้เปิดวิดีโอคลิปดู ซึ่งนั่นเป็นคลิปของแอนนาที่เธอถูกย่ำยีอยู่ เรื่องราวย้อนไปในวันนั้น ในวันที่พิทักษ์เข้ามาขอให้แอนนาอยู่ที่นี่ ให้ดูแลด็อกเตอร์ชลธรที่กำลังเมา ส่วนตัวของเขาที่ไปเอาเหล้า เขาก็ได้ใส่ยาลงไปในเหล้านั่น แล้วก็เอาไปรินให้ด็อกเตอร์นั้นกิน หลังจากนั้นด็อกเตอร์เขาก็นึกถึงภรรยาที่เสียไป แล้วก็พยายามจะทำไม่ดีไม่ร้ายแอนนา จนทำให้แอนนานั้นสลบไป ส่วนด็อกเตอร์เขาก็มีอาการมึนหัว แล้วก็ฟุบหลับไปเลย หลังจากนั้นพิทักษ์ก็ได้ย้อนกลับคืนมา และเขาก็ได้เอาวิดีโอขึ้นมาถ่ายในตอนที่เขากำลังจัดการสบายให้แอนนาอย่างเมามัน ซึ่งคนที่ทำร้ายแอนนา คนร้ายตัวจริง นั่นก็คือพิทักษ์นั่นเอง ซึ่งพิทักษ์เมื่อย้อนไปดูคลิปที่เขาได้ถ่ายเอาไว้ เขาก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง และเรื่องราวปริศนาปมไหมก็ได้จบลง ก็ต้องบอกว่าในตอนจบนี้นะครับ คนร้ายตัวจริงอย่างพิทักษ์เนี่ยกลับรอดไปได้เฉยๆเลย งั้นแสดงว่าการที่ฟ้าพยายามแก้แค้นดร.ชลธรมาตลอด เธอนั้นแก้แค้นผิดคนมาตลอดเวลา สุดท้ายแล้วคนผิดจริงๆก็ยังคงลอยนวลอยู่ ไม่รู้ว่าเรื่องราวเนี่ยจะดำเนินต่อไปยังซีซั่น2หรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าอาจจะไม่มีแล้ว พอเรื่องราวที่เป็นเกี่ยวกับฆาตกรปมไหมเนี่ยมันได้จบลงไปแล้วนะครับ ส่วนที่พิทักษ์เนี่ยยังคงรอดอยู่ ผมคิดว่าตัวซีรีส์เนี่ยอาจจะอิงกับชีวิตจริง คนที่พยายามเลื่อยขาเก้าอี้กันเอง เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ขึ้นเป็นใหญ่ แล้วก็ยังคงอยู่รอดอยู่ณปัจจุบัน ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นในชีวิตจริงก็คงจะมีนะครับสำหรับคนที่ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วจนจบเนี่ยชอบหรือไม่ชอบอย่างไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับสำหรับตัวผมแล้วคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องนึงเนี่ยที่ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ต้องการดูซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆสามารถรับชมผ่านทางโมโนแม็กหรือถ้าใครเนี่ยชอบซีรีส์แนวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้เพื่อไปติดตามกันในเรื่องอื่นๆฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ